แรกๆที่เข้ามาเฮียนน้องโบเคยคิดเลยว่าน้องจะได้เฮียนภาควิชานี่เพราะว่าหลายคนก็เคยบอกน้ว่าภาควิซานี่เป็นโบโมคอยเหมาะสมกับผู้หยิงฟันใดแต่น้องคิดว่ามันโมเมนต์นั้นเพราะว่าโลกเฮาตอนนี้มันเปิดกว้างผู้หยิงผู้ซ้ายมันกับมีสิตเท่าเทียมกัน สถานที่ฝึกอบรมทางรถไฟเล้าจีนเป็นตั้งอยู่เขตนอกนครหลงเวียงจันทน์ในระยะนี้นักฝึกอบรมของเราเป็นได้ดําเนินไปยังตั้งหน้าเส้นทางรถไฟเล้าจีนจะออกไปย่าอยืนให้แก่ซุปเ่อร์รถไฟคนเล้าสุดทมิทนางศีดาอายุสักสองปีมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นซุปเ่อร์รถไฟของเส้นทางรถไฟเล้าจีนแน่นอนเดี๋ยวนี้นางสีดาก็ยังเป็นเพียงแต่นักเรียน แต่เส้นทางที่อยู่ข้างหน้านี้ได้เสริมสร้างความตั้งใจที่จะเดินตามความฝันนักศิดาลและก็เพื่อนหัวงานห้องเฮียนพากันตั้งใจําเฮียนฝึกฝนละลอมตัวเองและตั้งใจเฮียนให้จบทุกวิชาเฮียนเพื่อจะให้กลายเป็นผู้ขับรถไฟอยู่ทางรถไฟเล่าจีนที่มีคุณบุติหรือว่าใบยักยืนคืออันหลายๆคนหู้นะว่าทางรถไฟล่าจีนเป็นเรียกงานที่ว่าไมา่และอ่าเป็นส่วนหนึ่งในขอริเริ่มหนึ่งแล้วหนึ่งเส้นทางและการที่ว่ามี นักขับรถไฟผู้ยิงก็คือการให้โอกาสไปยิงเขาได้พัฒนาความผู้ความสามารถในประเทศเรายังโบทนนันมีคนขับรถไฟม่ยิงเทือน้องในฐานะที่ว่าเป็นนักเย้นสุธรรมิตรนนองจะตั้งใจเหตุนาทีนี้ให้ดีที่สุดโดย